สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งนะครับที่เราอยู่ที่เกาะบาหลีนะครับ ตอนนี้แสงแดดก็พอมีบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบแรงมาก แต่ว่ามันก็มีแรงๆบ้าง มีแบบ แดดโหดไปบ้างนะครับ ตอนนี้ผู้ร่วมทริปของเรากำลังดำน้ำกันอยู่ตรงบริเวณนู้นนะครับ จะบอกว่าเมื่อวานมาดำแล้วเจอปลานีโม่ด้วยนะครับ เขาบอกว่าปลานีโม่เนี่ยสูญหายไปจากเกาะหลีเป๊ะแล้ว แต่ว่าเมื่อวานเราโชคดีมาก มีปลานีโม่อยู่2ตัวนะครับ อยู่หน้าโรงแรมเนาะ ส่วนตัวของผมนะครับ ตอนนี้ก็แดดเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ก็เลยจะอาบแดดกันก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นคนแบบชอบผิวแทนมากนะครับ วันนี้เราจะใช้ น้ำมันมะพร้าวนะครับของทรอปิคาน่านะครับ ทานะครับ เพื่อไม่ให้ผิวเนี่ยแห้งแล้วก็แสบนะครับ ตอนนี้เรามาทานข้าวนะครับ เรามาทานร้านส้มตำนะครับ ชื่อร้านส้มตำเข็มทองนะครับ
ทำไงเซลฟี่
บ๊ายบายหน่อยเร็ว
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน
ยิ้มหวานกันเร็วเอ๊ะสวย ส้มตำมาแล้วนะครับปูปลาร้า แซ่บ
เหม็นปลาร้าแล้วเหม็นอะไร
ส่วนตัวนี้ปูปลาร้า น่าจะแซ่บกว่าเพราะสั่งเผ็ดกว่า ต้มแซ่บมาแล้ว
ปีกปีกปีก
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะครับซี่โครงอ่อน
ปีก
ไอติมมะพร้าวนะครับมาแล้ว อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้าเนาะเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะครับ นี่คือเป็นห้องอาหารเช้า เดี๋ยวเราจะนั่งทานริมทะเลกันตรงนี้เลยนะครับ เรามาดูอาหารเช้ากันก่อน ก็มี คอนเฟลกนะครับ แล้วก็ เป็นมูสลี่นะครับ แล้วก็มีนมสด โซนนี้ก็จะเป็น น้ำนะครับ มีน้ำฝรั่ง กับน้ำเปล่า แล้วก็มีพวกสลัดต่างๆ มีกล้วย ขนมปังต่างๆเนย นะครับนูเทลล่า อันนี้ไม่ชัวร์ว่าเป็นอะไรเขาไม่เขียนป้ายติด ซุป อะไรสักอย่าง นะครับ แล้วก็ ข้าวต้ม ข้าวต้มร้อนๆ ไส้กรอก เบคอน ใครใส่เบคอนบ้าง ซีฟู้ดผัด ผัดผัก ไก่ อบ ข้าวสวยร้อนๆ ก็มีติ่มซำเล็กๆนะครับ ซาลาเปาผัดไข่จีบก็มีไข่ต้ม มีไข่ลวก มีแพนเค้กไข่ดาว
ไม่ต้องห่อมาครับเอาแผ่นแผ่น
ก็มีพวกเครื่องปรุงแล้วก็พวกน้ำผึ้งอะนะ ตอนนี้เรามาแวะอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตานะครับ ก็เป็นอุทยานที่สำคัญอีกที่หนึ่งของจังหวัดสตูลนะครับ ตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือเขื่อนหลงนะครับ ตอนนี้สั่งมาเป็นข้าวสวยกับเกาเหลานะครับ ตรงโซนนู้นก็เป็นเกาเหลา ชิม อร่อยรสชาติแบบไม่หวาน เข้มข้นแต่ไม่หวาน โอเคตอนนี้เรามากินไอศครีมกันต่อนะครับ เป็นไอศครีมไทยๆ เขาบอกว่าเป็นไอศครีมที่ เป็น signature ของที่นี่นะครับ มีไข่ด้วย ราด short note นะครับ เขียนบอกรักใครก็ได้ เขียนติดไว้
เต็มเลย
นี่เป็นไข่นะครับ สีเหลืองๆนี่คือไข่แดง
ไข่แดง
แข็งเลย
ที่ประตูน้ำอร่อย ติดกับร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือเลยตรงท่าเรือ คอไข่แสบ
อร่อย
แต่ไอติมที่ไม่กิน